เป็นเก๊าท์ปวดข้อมันทรมานมากครับ ผมเคยเป็นคนหนึ่งที่มีอาการปวดตามข้อตามกระดูกนะครับ แล้วก็กลางคืนเนี่ยนอนแทบไม่ได้เลย ไปทำงานก็ลำบากนะครับ มันคิดอะไรไม่ค่อยออกครับ เพราะว่าเวลาที่มันปวดนั้นเนี่ย มันไม่มีกระจิตกระใจอยากจะทำอะไร ใครเข้ามาใกล้ก็หงุดหงิดไปหมดนะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยงานผมเสียมากๆนะครับทำอะไรก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องคิดอะไรก็ไม่ค่อยจะออก เพราะมันผ่านแต่จะหงุดหงิดอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ไม่อยากจะทำอะไร แต่พอวันหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็ได้ลองใช้ดีเก๊าท์2กล่องนะครับ หลังจากกินดีเก๊าท์ไปได้ 2 กล่องนะครับ ผมก็มีอาการที่ดีขึ้นนะฮะ เดินไปไหนมาไหนสะดวกนะครับ ผมออกกำลังกายได้ ว่ายน้ำได้ วิ่งเบาๆได้นะครับ ใช้ชีวิตได้ดีเหมือนเดิม ใครที่เป็นเหมือนผมลองซื้อมากินได้นะครับ เผื่ออะไรอะไรที่มันแย่ๆอยู่ในตอนนี้อาจจะดีขึ้นก็ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ